ยามเย็นครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ววันนี้ ไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปที่ไหน มีแต่ เวลาแต่ทำงานตัวนี้ก็ ปลูกผักสวนครัวไว้กิน นะครับ ก็ไม่รู้จะออกไปไหนช่วงนี้โควิดเยอะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเล็กๆน้อยๆก็มีต้นแค ต้นแคก็เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ต้นแคต้นเตย มะเขือพวง แล้วก็ ต้น อะไรนะจำไม่ได้แล้วตัวเนี้ย ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ ปลูกมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็บวบครับ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้โควิด ผักสวนครัวก็ ใกล้จะโตพอได้เก็บไว้กินนะครับพอเพียง ประหยัดรายจ่ายลงไปบ้างช่วงนี้ เงินก็หายากยาก งานก็ น้อยลง เงินก็หายาก ต้องหาปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินครับช่วงนี้ประหยัด ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับ <laughs> ได้ มื้อตอนกลางวันก็ได้พอได้เก็บผักบุ้ง เอาไปกินผัดหน่อยแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินนิดๆหน่อยๆครับ ลดรายจ่ายลงไป ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละน้อย ไม่ได้เอาไว้ขายนะครับเอาไว้กิน อันนี้น่าจะต้นมะรุมถ้าผมจำไม่ผิด จำไม่ได้แล้วปลูกเอาไว้ เพราะมันยังไม่ให้ผลแล้วก็ปลูกหอมไว้ เล็กๆน้อยๆครับ <laughs> พอที่จะได้ เอาไป ผัดมั่งอะไรมั่ง มะละกอ ตอนนี้ก็ยังไม่ออกดอกยังไม่ออกลูก ออกแต่ดอก พอได้กินครับ กล้วย ตอนเมื่อวานนี้เก็บไปแล้วเครือหนึ่ง ที่เหลือก็เอาปีไป เอาไปแกง ปีกล้วย ใช้พื้นที่ไม่กี่ตารางครับ ไม่กี่ตารางเมตรปลูกเอาไว้กินอันนี้ก็ปลูก ไอ้ประเภทพวกบวบไว้ด้วย ประหยัดรายจ่ายลงไปครับช่วงนี้ ลดรายจ่าย รายได้คงเดิม ที่เพิ่มเติมคือหนี้สินยังเหมือนเดิม นี่ครับปลูกเอาไว้ ก็ พอได้กินนะครับเนี่ยดอกแคร เริ่มออกดอก ให้ผลผลิตแล้ว พอได้กินได้อาศัย กิน เล็กๆน้อยๆ ปลูกเอาไว้กินครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ประหยัดรายจ่าย รถอย่างนี้เลยเหรอ <laughs>
สายยางไม่อยู่
สายยางหายไปไหนอ่ะ
สายยางมันอยู่นู่นไง
อันนี้มันอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้ต้นอะไรอ่ะ
ไอ้ เสาวรสไง
อ๋อสับปะรดเหรอ
เนี่ยเสาวรสอยู่ในกระบอกเนี่ย เสาวรสออกได้กินอยู่หลายลูกอยู่นี่กำลังจะออกอีก
ได้เป็นหลายลูกก็เหรอสับปะรดอ่ะ
โอ้ยกินไปตั้งเยอะแล้ว
<laughs>
ไอ้เนี่ยไอ้ เขาไปฟันโดนเถามันไง
ใครฟันอ่ะ
แต่เขาไม่รู้ว่าต้นอะไรเขาฟันไปโดนเถา
โอ้ย พวกที่เขาก่อสร้างอ่ะเหรอ
นี่พวกไอ้นั่นเอง
โอ้ ก็เรียบร้อยเลยดิ
มันก็เลยหายไปพักนึงเดี๋ยวเรารออีกปีหน้าแล้ว มันก็เอาเห็นออกดอกออกอะไรอยู่นั่นน่ะ
อืม
ล้างเกตผมไม่ยังขึ้นแล้วเนี่ย
เพราะ ไหน
ไอ้ที่ไปขโมยกันมาจากนู่นระยองอ่ะใช่ไหม
ไหนรังจืด
เนี่ย ก็เอาไปไว้ในที่ให้บอสเป็นในตู้เย็น ดึงกิ่งนึงอ่ะวันนั้นที่โนแดกแป๊บอ่ะ
ใครกินแฟบเข้าไปอ่ะ
โนกินแล้วนี่ไงนะ
แล้ว
เนี่ย
เป็นไงเอาได้ผลดีไหมอ่ะ
เนี่ยนี่ไปขโมยมาจากที่ระยองเอาวันนั้นอ่ะ
อ๋อเออ
ไอ้ที่เอาหัวไปส่งแล้วก็ดึงมากิ่งนึงอ่ะเนี่ยเอามาปลูกปากก็เนี่ยขึ้นเนี่ย
อ๋อขึ้นแล้วนี่
ขึ้นแล้วนี่มันขึ้นมายันนี่แล้วเนี่ย
เออ
แล้วก็ดึงออกไปเถาแล้ว
รังจืด ฮะ เอาไว้ในห้องหน่อยครับ ยังไม่ได้ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะแปะชื่อก่อนผมจะส่งคืนลูกค้า โอ้ยอันนี้ ได้บอระเพ็ดมาด้วยมั้งเนี่ย
นี่บอระเพ็ดเอาตอนนั้นเลี้ยงไก่ไง มาฝังไว้
แล้วตอนนี้ไม่เลี้ยงเหรอไก่
ไก่อยู่ข้างหลัง
ไก่ตีป่ะ เอ้าเลี้ยงไว้กี่ตัว
เลี้ยงไว้มันได้แต่ลูกมันพ่อมัน นี่ไปหมดแล้ว
พอมันขายหมดแล้วเหรอ
พ่อมันหายไป ไก่มันแก่แล้วพ่อมันอ่ะ
ไก่แก่เหรอ
แม่มันโดนไอ้ตัววรนุชล่อลากไปกินในน้ำ
เหลือแต่ลูกมันเหรอ
เหลือแต่ลูกมันกันนี่กำลังโต
กี่ตัว
เหลืออยู่ข้างหลัง2-3 ตัว มันบอกกลัวไม่จบก็เปิดฝาอย่างเดียวอ่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ใครที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกเอาไว้กินนะครับผมลดรายจ่าย ผมก็ยังต้อง save cost เลยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี โอเค ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ